มาให้คนดี
โอ้ยมาคักมาคักนะครับ
ย่างนำดีเด้เห็นเฮาจับแปลงแต่ย่างนำก้นเลย
<laughs> ถือใจหลาย
สี่สิบต้นเนี่ยแหละครับเห็นมันเป็นโฮมยางหน้า
ต้นยางนา คือหลายแท้ทั้งไหนครับ
รอบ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 
แม่งเนี่ยพี่น้อง
ข้างคอกข้างหลังอีกครับ
นั่นครับแม่นนะครับสูงๆนะครับพี่น้อง ขางคอกับมีทั้งนั้นเดี๋ยวผมพาไปมึงอีกครับ อ่ะโอเคครับผม
เรรัน channel เย้
ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพ้องปลายสุขุสุขคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel นะครับเรื่องวัวกับของเฮาเรรัน Channel ของเรานะครับ อ่ามื้อนี้นะครับ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมามึง อ่างัวนะครับ เป็นงัวเนื้องัวงามนำก็ได้นะครับ อ่าครับว่า อ่า ข้าราชการเฮาเนี่ยครับเลี้ยงงัวได้บ่นะครับบ่แม่นเฉพาะเกษตรกรนะครับชาวไร่ชาวนาเฮาหรือ อ่าเกษตรกรเลี้ยงงัวนะครับเป็นฟาร์มเป็นหยังหรือว่า อ่าข้าราชการเฮาเนี่ยครับ สามารถเลี้ยงงัวได้บ่ถ้าเลี้ยงสิเฮ็ดจั่งใด มีวิธีจั่งใดนะครับ อยู่กับการเลี้ยงงัวนะครับ เป็นอาชีพเสริมหารายได้ไปนะครับ ผมสิพาสุคนมานะครับมาเมืองนี่แหละคลองนี่แหละนะครับ กับนะครับหัวหน้านงนะครับ เราก็เป็น หัวหน้าสำนักปลัดนะครับของ อ่าองค์การบริหารนะครับ อ่าส่วนตำบลนะครับของท้องถิ่นเฮานะครับ หามาพบพ้อกับเราเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีหัวหน้านงครับครับผม อ่างัวมีกี่ตัวครับหัวหน้า
งัวทั้งเบิดสิบสามตัวครับทั้งสองคอก
สิบสามตัว
ครับ
ขายไปซื้อเขามาขายไปเรื่อยบ่หรือ
ซื้อมาขายไป เลี้ยงมาขุนน้ำเลี้ยงมาเอาพันน้ำ
อ๋อ อ่า
ครับจังที่ก็เป็นสิวากายว่าสิว่าเป็นพอพันธุ์อีกจักปีหน้าก็ทับได้แล้วอายุประมาณแปดเดือนนะครับ
ตัวนี้เนาะ
ครับลูกซีไว้ศูนย์เก้าหก
ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกนะครับพี่น้องอันซื้อวางใดนะครับบอกรูปรอนี่
ผ้าโชคครับผ้าโชค
บักผ้าโชคนะครับ
ก็สิได้ตั้งซื้อว่าผ้าโชคมือมันคลอดออกมาถือเลขสองพันถือเลขสองพัน
ถือเลขสองพัน
ได้ได้เงินแสนกว่าเลยเว้ย
ในเงินแสนกว่านะครับ
ตั้งซื้อผ้าโชคเลย
ตั้งซื้อผ้าโชคเลย
แม่มันไอ้คำคุ้นอยู่ข้างในเออ
เรื่อง นะนะครับแม่มันซื้อคำคุ้นเดี๋ยวผมสิพาไปมึงแต่ละตัวนะครับเดี๋ยวถามหัวหน้าหน่องก่อนว่า งานนี้
หยาแพงโกลานะครับ
หัวหน้าเฮ็ดจังไหนเลี้ยงยามมื้อเช้ามื้อแลงที่มันกินหญ้านี่มีวิธีการเลี้ยงไหนเฮาในฐานะที่เฮารับราชการเนี่ยเนาะ
ครับตอนเช้าก่อนไปทำงานก็ออกมานะครับออกมาดูคอกจัดการคอกนะครับ กวดขี้ออกให้มัน
อ่า
โดยรถ มีรถขนขี้ขนฝุ่นออกมาขนมูลมันออกมาแล้วก็
รถ ขนขี่ขนขึ้น
เตรียมน้ำ ให้ทุกอ่างทุกอ่างทุกอ่างแล้วก็ไปตัดหญ้าเมื่อละรถพ่วงคันนี้แหละครับ
เมื่อละรถพ่วง
ตอนเช้านะแล้วตอนตอนบ่ายอีก ตอนเลิกงานอีก
ตอนเลิกงาน
เป็นสองรถพ่วง
เป็นสองรถพ่วงนะครับพี่น้อง
มันอยู่ประมาณนี้กระจายของนู่นกระจายของนี่มันกินบ่หลายหรอกครับงัว
อ่ามันมีสองคอกเนาะ
แมน
มันกินหญ้าเนาะว่าคือหมูกินห้ำเออหมูกินหัวอาหารเนาะ
กินหญ้ากินหญ้า งัวกินหญ้าเสียสละพื้นที่นาประมาณสี่ไร่นะครับเพื่อปลูกหญ้า
งัว
แพงโกลาปลูกแล้วตายปะ
ตายป่ายังแยกจากกัน
คนตายก่อนหญ้า
กัน
คนตายก่อนหญ้า ปลูกเทีเดียวอายุมันยืน
โอเค ครับผม
ครับ เคยปลูกหญ้าหญ้าอย่างอื่นแล้วมันบ่บ่ได้ผลหญ้าเพงโกลาเป็นหญ้าที่ได้ผลที่สุดหญ้าเนเปียก็ปลูกเบิ่งแล้วหญ้าลูซี่กินนี่ปลูกเบิ่งแล้ว
อ่า อ่า
สี่ห้าปีมันก็ตาย
ครับสู่แพงโกลาบ่ได้จากอย่าง
อันนี้อายุเป็นร้อยปีนะครับ
อายุเป็นร้อยปีเนี่ยแพงโกลาเฮาเนาะครับ
ครับตัดแล้วมันก็ขึ้นมาคือเก่าแต่มีน้ำใส่ให้มัน
อ่าเพื่อพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงงัวเฮาก็สิพอรู้อยู่แต่ว่าก็โปรตีนหลายที่สุดก็สิแม่น
แพงโกลาสิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับตัวนี้แหละ
อ่าอัน แพงโกลาบ่ครับหรืออันหญ้าหวานอิสราเอลก็คือ
หญ้าหวานสิหลายก็อยู่แม่นอยู่แต่มันก็
แต่ว่ามันยากเนาะ
มันปลูกยากกว่ามันได้ได้หญ้าของหญ้าอีกครั้งหนึ่ง
ตัดก็ตัดก็เครื่องตัดหญ้าเฮาตัดบ่ได้เนาะ
ได้เสียหญ้า ตัดได้อยู่แต่ว่าต้อง ถ้ามันใหญ่มันตัดบ่ได้คือต้นอ้อยน่ะ
มันยากอะเนาะครับเนาะ
มันต้องซื้อเครื่องมาบดอีกเทื่อนึงมันหลายขั้นตอนนะครับ
เออมันยาก
อันนี้ตัดแล้วเอาให้กินเลย
อ่ามีผู้ซอยอย่างดีเนาะ
ผู้ซอยครับ
ผู้ซอยเป็นภรรยานะครับเป็นอ่าผอรพสตได้กว่าครับเฮ้
บัวลาย
ผอรพสตบัวไร่นะครับ
อำเภอบัวลาย ครับ
อืม
ไม่ใช่ผอครับเป็นสาสุเป็นพยาบาลเป็นพยาบาล
เออเออเออใหญ่มากยังสิเป็นเนาะ อ่าเราเป็นอ่า
พยาบาลวิชาชีพ
พยาบาลวิชาชีพนะครับอยู่รพสตนะครับผม
แต่เล่านั่นล่ะพาผมเลี้ยง
กะเล่าละผ้าเลี้ยงมาสั่นครับ
Okay.
ผมบ่มันมันได้ดอก
เอาจังซี่ผมถามหัวหน้าหน่วงก็เนาะว่าในช่วงสถานการณ์ โรคระบาดเนี่ยครับของ อ่า ลัมปีสกินนี่เนาะ
ลัมปีสกิน
อ่ามีแนวทางการเลี้ยงจังใดบ่ป้องกันหรือว่าเฮ็ดจังใดเนี่ยที่มันเป็นจังซี่ราคานำก็สิบ่ดี
ก็
กับการป้องกัน
กางมุ้งนะครับนี่
มีแนวทางจังใด
แต่กางมุ้งให้ มาจากลิ้นเหลือบไรมียุง นะครับเป็นพาหะนำโรค
เออ
คอกข้างๆคอกข้างๆเป็นเบิดแล้ว ก็เหลือ
ข้อข้างๆเป็นมาแล้ว
เป็นเบิดแล้ว <laughs> เหลือคอกนี่คาดว่า
แล้ว
สิรอดหรือบ่รอดยังลุ้นอยู่ครับ
เหลือของนี้
ได้ ยังลุ้นอยู่
ยังรุ่นอยู่
จอบเบิ่งถ้าอาการมันเกิดตุ่มบ่นี่แหละครับถ้าเกิดแบบ
นี่ครับงามงามนะพี่น้องตัวนี้ครับ
ค่าชัว
บักผ้าโชคเฮ้านะครับโอ้ข้อเป็นตุ่ม
ก็ได้รับวัคซีนไปแล้วนะครับนี่ก็วัคซีนก็ป้องกันได้บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกคือวัคซีนโควิดนี่แหละ ฉีดวัคซีนไปพร้อม YouTube นี่แหละพร้อมเรรัน channel ไปแล้ว
อ่ะเรากะ ฉีดไปแล้วนะครับการป้องกันได้ไวดีก็แก้นะครับ
อันนี้พามี
อันนี้ก็คือข้อแตกต่างจากกับบ่ได้ว่าแบบการเลี้ยงแบบบำบัดเฮานะครับแล้วก็ก็คือถ้าเอาวิชาการมาจับจักหน่อยหนึงก็คือเฮาต้องป้องกันไว้ดีก็แก้เนาะแม่นบ่ครับหัวหน้าน้อง
กันไว้ก่อนครับ
เออเฮาก็บ่ฮู้ว่าการป้องกันมันสิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่สิดีบ่แต่เฮาต้องป้องกันเนาะ
ครับ
เอาภาพผมไปมึงข้ออื่นอันนี้อันนี้นี่
พามี
ถ้ามี
พามี
ขายตัวไหนขั้นเนี่ยขั้นตัวงามสองตัวนี้ขั้นเขาอยากได้เนี่ย
โอ้ตัวนี้ก็เสียวสามหมื่นเท่าละ
ตัวนี้เอาบ่แพงนะพี่น้อง
<laughs> สามหมื่น
ก็งาม สามหมื่นหัวโล้นงาม
ตัวนี้
บัก
โอ้ยบ่ทันได้ว่าดอกเสียวเป็นพอพันธุ์วะ
บ่ว่าดอกเนาะสิเอาเป็นพอพันธุ์
ผ้าโชค
ผ้าโชคนะครับงามงามพี่น้องงาม กะสี บ่ กะสิแตกต่างจากเลือดร้อยตรงที่ใดล่ะบ่บ่กะสิขาแข็งน้อยเดียวแค่นั้นแต่ว่ารูปลักษณ์
เลือดบ่ถึงร้อยหรอกครับเลือดบ่ถึงร้อยอยู่ประมาณแปดสิบ
แปดสิบเอาภาพผมไปมึงเนี่ยคอกแนะนำจากตัวสิบตัวไปมึงเนี่ยครับอ่ะเข้าไปมึงกันพี่น้อง เอาบ่นี่ตัวนี้แม่พันธุ์นี่เนาะ
เป็นแม่เป็นแม่พันธุ์ของหมอพระโชค ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง สามเดือน
ตอนนี้บ่ครับ
ครับติดทองแล้วครับผสมเทียมไปแล้วครับ
อันนี้ทอง เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้อง
สามหนึ่งนะครับ
โอ้กินหญ้าดีมันหญ้าเราดีครับพี่น้อง ระบบการจัดการผมถือว่า
น้ำก็เอาใส่กะละมังธรรมดาก็ได้ตัวเดียวว่าต้องไปเฮ็ดห้างอีหยังมากมายนะครับเป็นการประหยัดไปน้ำ
มาตรฐาน น้ำบ่
น้ำน้ำอ่างน้ำก็แค่นี้ก็พอแล้ว
ไหนครับทางไหนครับน้ำ
ตัวเดียว
อ่าผมพามามึงฟาร์มน้ำนะครับกะมึงว่า ปรับใส่กับฟาร์มเจ้าของเองนะครับแต่ละคนกะ
แค่นี้ก็พอแล้วตัวเดียว
ครับผม บ่ต้องถึงขนาดฟาร์มใหญ่อีหยังแบบแต่ว่าเฮากับมาตรฐานเนาะ อันนี้คือว่าพามีพาหยังก่ออิหยังก่อ บ่มีซื้อบ่ครับหัวหน้า
ตัวนี้คำคุ้นคำคุ้น
คำคูณครับมีแต่ซื้อมวลๆเนี่ยพี่น้องเอาไปเมืองโตต่อไปอันนี้ทอง เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
เคสามหนึ่ง
ใครสนใจก็ติดต่อเราเลยนะเบอร์โทรเดี๋ยวผมให้ขึ้นไว้ครับ เดี๋ยวไปเมืองโตต่อไปครับผม กำลังกินหญ้ากันเลยพี่น้องเดี๋ยวพาไปเมืองโตต่อไปครับผม ไปกันเลย อันนี้
อันนี้
อันนี้ซื้อว่ายังไงครับ อู้
ไอ้ผ้ารวยนะครับตัวผ้ารวย
อันนี้ผ้ารวยซื้อแต่ละตัวสิริมงคล
ลูกผ้ามีแม่ผ้าแม่ผ้ารวย
โอ้ผ้ามี
อันนี้ติดเค เอฟ สามหนึ่งผ่านไปรอบหนึ่งแล้วนะครับที่กัน
เคอีกแล้วเนาะครับนี่
งัวบามันธรรมดา
อ๋อ
คุณสมบัติพิเศษคือลูกมันมันทีลูกปีละลูกเลี้ยงง่ายครับ ก็เลี้ยงไว้
ก็คือเป็นสาย
อาศัยเอาออกปีละลูกละลูก
เป็นสายพัฒนาแล้วก็ขายไปเนาะ
สาย ตัวนี้ที่เป็นสายขายนะครับ
เราก็ขายได้เรื่อยๆนะครับก็โอเคถือว่าโอเคป่ะครับอาชีพนี้ครับ
โอเคครับโอเคพ่อก็เสริมไปเฮารอแต่เงินเดือนหรือว่าการทำนา
โอเค อืม
บ่พอใช้หรอกครับ
ครับผมโดยเฉพาะราคาเขาเนาะ
ครับบ่พอใช้
ฝากถึงท่านนายกวะราคาเขา
ฝากฝากฝากครับท่านนายก
ฝาก
เอาให้สิบจากสิบห้าบาทซะตอนนี้แปดบาทเก้าสิบบ่ไหวแล้วครับ
อ่าครับผมเอาตัวต่อไปครับผม เราเป็นคนพูดคุยสนุกสนานนะครับ จังใดกะ อย่าลืมนะครับมักตัวไหนกะติดต่อเราได้ที่กันนะครับ กะสิอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับกะ อยู่ในพื้นที่เดียวกันสิพามาเยี่ยมแวะเวียนเล่าเรื่อยๆ โอ้มีแต่ตัวว่าเรามีแต่ตัวงามนะพี่น้อง
ตัวนี้ คูณมี
คูณมี เราหาป้องกันยุงนะครับ อ่ามื้อนี้มาถ่ายทำเราก็สิยากจักหน่อยสุเทื่อเราบ่ขึ้น
ก็จะมีหลอดไฟกันยุงนะครับขาดบ่ได้คือหลอดไฟกันยุง
หลอดไฟนะครับผมเบิ่ง
ติดด้วยโซลาร์เซลล์ พอหมดแสงมันก็ติดอัตโนมัติ
นี่ครับใส่โซลาร์เซลล์ย่างหน่อยก็ซอยได้ระดับหนึ่งเนาะ
ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ผลครับข้างหน้าก็มีไฟหน้าคอกนะครับ อันนี้ก็สีโอเคนะครับ เมื่อเขาใส่
อันนี้
บามันเรียบร้อยเข้าไปก็จะสวย
ครับบามันเล่นเหรอครับนะครับ
อันนี้บามันเล่นมั้งครับนี่
ครับ
เออ
ตัวนี้ล้อรอบอยู่ครับทับผสมแล้ว เค เอฟ สามหนึ่ง
รอรอบ
ล้อรอบ
รอรอบ
ครับ ยี่
โอ้มีแต่แม่ม่านเลยครับ อืมงามนะครับ ผมว่าเราคือจะว่าขายตัวเนี่ยผมว่าเป็นบ่
บ่ขาย
แต่ตัวใดผสมออกมาท้องสี่ห้าเดือนก็ เดี๋ยวจังมาสอบถามแล้วเด้อผมสิอัปเดตทีนึงเนาะพี่น้องเอาไปมึงตัวต่อไปอย่าไปกวนมันเท่าครับบัดนี้
ไป
มึงตัวต่อไปครับ
มันท่านได้กินหญ้าตัด
เอาครับนี่อีกคอกหนึ่งนะครับจักตัวครับอยู่นี่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หกตัวอ่ะเดี๋ยวผมพาชมนะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวมัวมันจะตื่นนะพี่น้อง
หมด
มันตื่นกล้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆแม่ม่าน
อันนี้ ออกลูกได้ เดือนกว่าๆ
มีแต่แม่พันธุ์เล่านะครับ
ออกลูกมาไหม
เออโอ้หญ้าตัดเศร้าตัดแรง นี่แปลงหญ้า
เสารถหนึ่งแรงรถหนึ่ง
นี่ก็ ห้างหญ้านะพี่น้องทั้งว่าเป็นคอกปูนนะครับอันนี้เป็นคอกปูนทำความสะอาด นะครับเห็นว่าครับสะอาดดีนะครับพี่น้อง ถือว่าโอเคนะครับมันก็ป้องกันการเกิดโรคระบาดต่างๆได้นะครับสังเกตคอกนะครับ อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับมาถ่ายเราเลยครับแสดงว่าการดูแลเราระบบ ถือว่าโอเคครับโอ้ตัวน้อยนี่ลูกอันไหนนะครับ
ลูกอีแหวนนั่นละ
อีแหวนลูกเคฟป่ะครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
นี่ตีลูกเคฟสามหนึ่งโอ้งามพี่น้อง
เป็นตัวแม่
ตัวแม่นะครับหลังจากโรคระบาดไปกะสิ
ถ้าผ่านรอบนี้ไปผ่านช่วงนี้ไปได้ก็
โอ้
เป็นของเขาละ
เป็นของเขาครับสวยงามครับตัวนี้ ตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่นะครับพี่น้อง อันนี้ก็อีกคอกหนึ่งนะครับมีอยู่นี่สี่ จักตัวล่ะห้าหกตัวนะครับพี่น้อง งัวมีอยู่ด้วยกันสิบกว่าตัวนะครับถ้ามีหลายก็เราก็ระบายออกเรื่อยๆเนาะอันว่าครับพ่อนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแปลงหญ้าเนาะ
ซื้อมาขายไป
ครับผมซื้อมาขายไปเนาะครับพ่อนะ
ครับ
อ่ะตัวใดสนใจก็โทรได้เด้อครับ สอบถามเราก็ได้ถ้าตอนนี้ว่าท่านมีก็สอบถามไปก่อนขอจองไว้ก่อนก็ได้เนาะ
ได้ครับ
นี่ครับแปลงหญ้า
อันนี้เพิ่งตัดไป
เพิ่งตัด
นี่ครับหญ้าเพ่งโกลา ข้างล่างอีกประมาณสองไร่ครับ ตรงนี้ประมาณไร่หนึ่งแล้วก็ข้างๆคอกที่เบิ่งมาเมื่อกี้อยู่มันจะอยู่แปลงต่ำกับไร่หนึ่งเป็นสี่ไร่
สีไรนะเฉพาะแพงโกลา
สี่ไร่ ครับ
ป๊าดมันก็สบายแล้วครับหลายป่ะนี่
คุ้มได้ครับคุ้มอยู่ได้เลยครับบ่ต้องไปหาตัดหม่องอื่น บ่ต้องไปตัดน้ำกันแท้ก็ได้
โอ้ ปกติตรงนี้เป็น ที่หน้ามันบ่ครับหรือยังไง
แต่ก่อนก็เป็นสวน
เป็นสวนนะครับพี่น้อง
ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ข้างล่างก็แต่ก่อนเป็นไร่นาเป็นแปลงนากับเหลือหม่อนไว้น้อยนึง ก็เหลือเป็นแปลงหญ้าเบิดแล้วเห็นอยู่
อ๋อ นั่นนั่นนะครับตรงนั้นก็เป็นแปลงหญ้าข้างบ้านขันม้อนอีกเนาะครับเนาะ
ปลาม่อน
รวมทั้งหมดมีแพงโกลาอยู่สี่ไร่
สี่ไร่ครับ
โอ้ ขนาดนั้นก็อีกคอกนึงนะครับของ ในพื้นที่กันครับ แต่ข้าว่าเป็นลัมปีสกินแล้วนะครับ <laughs> ก็ภาวนาว่าจะไหลมานี่แล้วโชคดีเราป้องกันไว้แล้วนะครับ
ภาวนา เออ
อืมโอเคครับผม
ก็ปลูกต้นยางนาไว้ให้มันเป็นห่มให้มัน ต้นยางนาก็ประมาณสามสี่สิบต้นเนี่ยแหละครับให้มันเป็นห่มยางนา
ต้นยางนา คือหลายแท้ทั้งไหนครับ
รอบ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 
แม่งเนี่ยพี่น้อง
ข้างคอกข้างหลังอีกครับ
นั่นนะครับแม่นนะครับสูงๆนะครับพี่น้อง ข้างคอกก็มีทั้งนั้นเดี๋ยวผมพาไปมึงอีกครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปมึงอีกครับมึงแปลงหญ้าครับต้นไม้เดี๋ยวผมพายางไปมึงจะข้าวครับผม นี่ครับพี่น้องยางหน้างามอีหลีครับ มีหญ้าแพงโกลาน้ำพี่น้อง นะครับปลูกโอ้หลายต้นครับผม เดี๋ยวไปมึงแพงโกลาอีกแปลงหนึ่งครับผม อันนี้ก็เป็นอีกแปลงแพงโกลาอีกแปลงหนึ่งของเรานะครับ ประมาณสองไร่นะครับเราบอกนะครับสองไร่นะครับ โอ้ งามครับพี่น้อง สบายเลยนะครับมีหญ้า อ่าขนาดนี้ก็เลี้ยงได้ตาม จำนวนงัวก็สบายเลยครับผม ถือว่าเป็น แปลงตัวอย่างคอกฟาร์มงัวตัวอย่างได้ระดับหนึ่งเลยครับ นะครับอันนี้ก็เป็นแฟนเล่านะครับ อ่าสวัสดีครับ หมอตุกนะครับ อ่าเป็นยุไซก่อนรพสเออเป็น อ่าว่ามันเป็นผอรพสตแล้ว
บ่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 ที่จับ
เป็นพยาบาล
เป็นพยาบาลนะครับนะครับผม เป็นข้าราชการทั้งสองคนนะครับผัวเมียนะครับอันนี้ก็เป็นอาชีพเสริมเล่านะครับ อ่าเป็นต้นแบบนะครับใครสนใจนะครับอ่าข้าราชการผมก็ เลี้ยงคือกันนะครับจะเอาเวลานี่แหละครับตอนเช้าตอนแรงคือเล่านี่แหละครับผม นะครับ อ่า สำหรับนะครับคลิปนี้นะครับก็ ลากันไปสำนีนะครับก็ลากันไปนะครับทุกการติดตามนะครับพี่น้องคือกำลังใจสุดแสนพิเศษสำหรับพวกเรานะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลากันไปสำนีนะครับขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
ได้มาให้คนดี
โอ้มาคักมาคักครับ
ย่างน้ำดีเด้เห็นเฮาจับแตงเด้ย่างน้ำกลนเลย
<laughs> ถือใจหลาย